สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผ้านะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ เหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่สมหมายนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ รหัสหนึ่งหนึ่งค่ะ คุณพี่บอกว่ารับรหัสหนึ่งหนึ่งค่ะริซ่าสวยๆค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ นี่ ลายลิซ่าก็จะเป็นแบบว่ามีลายนะคะ มีลายที่แบบว่ามีการทอเนาะมีการทอที่มีหัวซิ่นด้วยอ่ามีหัวซิ่นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะรหัสหนึ่งหนึ่งรหัสหนึ่งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าคะรหัสหนึ่งหนึ่งค่ะ คุณพี่สมหมายบอกว่ารับรหัสหนึ่งหนึ่งหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งทั่วไทยเลยค่ะ ขนาดหน้าผ้าเท่าไหร่ ความยาวนะคะ ความหน้าหน้าผ้าเนาะหน้าผ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรหน้าผ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ชอบผืนนี้รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ รับนะคะผ้าถุงลิซ่ารหัสหนึ่งรับผ้าถุงลิซ่ารหัสหนึ่งหนึ่งแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาค่ะแอดไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ถ้าเป็นนะคะอ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า ไอ ดี ไลน์ เนาะ ไอ ดี ไลน์ จะจะเขียนว่า M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก นะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก นะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ เต็มผืนสวยๆเลยค่ะ เป็นงานนะคะ เป็นงานทอเครื่องเนาะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ ทอนุ่มทอผิวมากๆ ทอนุ่มทอผิวมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปสวมใส่ได้เลย หรือว่าจะคะจะนำไปส่งตัดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงผ้าถุงกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ส่งได้เลยนี่ <laughs> ส่งตัดได้เลยจ้านี่ค่ะ ใส่กับเสื้อขาว เสื้อเทา เสื้อสีกรม เสื้อสีครามเนาะใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ใส่กับเสื้อที่คุณลูกค้ามีอยู่ก็ได้นะคะ ใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อผ้าไหมนะคะ ขอว่าว่าเป็นสีพื้นเนาะ เพราะว่าผ้าถุงนะค่อนข้างจะมีลายเยอะนะ เวลาเราใส่กับเสื้อที่มันเป็นสีพื้นอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าถุงก็จะมีความโดดเด่น อ่า เราก็จะเนาะ เราก็ผ้าถุงเราก็จะมีความโดดเด่นสวยงามนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปสวมใส่ได้เลย คุณลูกค้ามีเสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าไหมสีพื้น เสื้อผ้าฝ้ายสีพื้นนะ หรือว่านะคะ เก๋สุดๆเลย นุ่มเห็นเนาะล่าสุดเลย นุ่มเห็นใส่กับเสื้อเชิ้ต ใส่กับเสื้อเชิ้ตนะคะ สีขาว สวยแบบพรีเมียมมากๆดูแบบไฮโซเนาะ แบบว่าเห็นดาราเขาใส่เนาะ เห็นดาราใส่แล้วแบบสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ สวยสวยสวยจริงค่ะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ เนาะ นี่ไหนใส่กับเสื้อสีขาวนะคะขาวครีมหรือว่าจะเป็นขาวแบบว่าขาวโอโม่สีขาวเลยก็ได้นะคะหรือว่านะคะจะเป็นสีเทาสีเทาสีกรมสีน้ำเงินใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าผ้าผืนเดียวผ้าถุงผืนเดียวใส่กับเสื้อได้หลากหลายสี ใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีนะคะก็ขอบอกเลยว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะเนาะสั่งตัดส่งตัดได้เลยนะส่งตัดส่งตัดได้เลยนะคะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้นะคะอบให้เรียบร้อยอบนิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้านะอบนิ่มเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้าเนี่ยค่ะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะสีน้ำเงินเข้มค่ะสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเข้มค่ะสีน้ำเงินสีกรมสีครามเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้มๆแบบนี้เลยค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งทั่วไทยเลยค่ะนี่ค่ะยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณพี่สมหมายเนาะคุณพี่สมหมายนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะที่สั่งซื้อนะคะสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้านะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแล้วนะจ๊ะ จัดส่งฟรีเนาะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญก็มีของขวัญของฝากมอบไปให้ด้วยนะคะคุณพี่คะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากแนะนำบอกต่อฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะสินค้าดีสินค้าคุณภาพพรีเมียมนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะส่งตรงส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในทุกๆวันเลยค่ะฝากแนะนำบอกต่อร้านแม่มะลิผ้าไทยด้วยจ้ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแล้วเจอกันใหม่ในทุกๆวันค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ